ค่ะ เชิญค่ะ แล้วน้องบิวสามสิบยังแจ๋วเส้นสละละ
ก็ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดปิดไป น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเด็กยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังหน้าบวย อายิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋วเอาไง โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่หุ่นเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แม่แจ๋วเสียจนแม่จี โอ้แม่มาพาวเนื้อตันน้องเอ๋ยมาวันเอาเมื่อตอนสี่สิบ โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม สี่สิบดูสิยังสวย
ไหนไหนสี่สิบไหนยกมือหน่อยสี่สิบ สี่สิบมีไหมโอ้ไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่หุ่นเลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แม่แจ๋วเสียจนแม่จี โอ้แม่มาพาวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสี่สิบ โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม สี่สิบดูสิยังสวย
สงสัยจะชอบคนสี่สิบ
ไม่ยอมเพิ่มอายุให้เรา
ให้ความหวังพวกแม่ด้วย
ดูสิยังสวยนู่นนู่นนู่นหกสิบดูสิยังสวย
เออ
ฝั่งนู้นเจ็ดสิบดูสิยังสวย
เออ
แปดสิบดูสิยังสวยเก้าสิบก็ยังสวยอยู่นะจ๊ะ ครับแม่
อย่าถึงแปดสิบเลยลูกแปดสิบ
ใครจะดูวะ
นึกไม่ออก
แม่
ทำไม
ฝั่งเนี้ยอายุรวมกันเนี่ยแหม่หน้าไปซื้อสามตัวบนชิบเป่งแล้ว
โอ้ยแต่ข้อเข่าดีนะตา
เฮ้ย ฮะ
แคลเซียมดีมากแล้วก็หยงแบบว่าเต็มที่เลยน่ารักมากขอบคุณมากนะคะขอให้แข็งแรงแข็งแรง
เต้นยอมมาพวกเรายอมแม่
เขามีความสุขมากนะมีความสุขมากดีแล้วค่ะคนเราเนาะต้องมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็สร้างหาความสุขได้ด้วยตัวเอง
อย่างนี้ตลอด อืม ใช่
เออ
ตัวจริง
โอ้จริงๆแม่น่าคบมาก
แม่ แม่ว่าอะไรนะแม่พูดว่าไงนะ สาบานนะแม่
เฮ้ยก็แบบว่าเขาแปลว่าถึงตายนะเว้ย
เอาเลย
ไป
ขอบคุณมากค่ะฮะ อะไร
บิวทิชชู่ติดเนี่ย
จ๋า โอ้ย แม่
เบล เบล
บิวบิวไม่คิดแต่อีตัวนู้นน่ะคิดลูก
โทษ
ห้าสิบบวกแล้วนะเบล แต่ดี
เออลูกมาก็ให้พวกแม่กระชุ่มกระชวยกันลูก
ฮะ เออ
ครับผม
เออ
เนี่ยเป็นบุญมากเลยนะหนูว่าได้อานิสงส์ให้พวกแม่กระชุ่มกระชวยกันอย่างเงี้ยรู้ป่ะ
บิวเป็นบุญมากเลยที่ได้ขึ้นเวทีกับพวกแม่แม่
เอางี้นะ
อืม อ่ะ
ถ้าบิวอยู่อย่างนี้นะเฮ้ยถ้าเกิดเราสามคนอะแบ่งเป็นสามส่วนเนี่ยไอ้เนี่ยฉันเสียสละไฮอ่ะไฮเอาท่อนบนไป
อืมอืม
เออ
เออแม่เอาท่อนนี้ไปแม่เอาท่อนนี้
อ่า
เจ๊พี่ใหญ่
โถ ใจร้ายมาก เราไม่ใช่ไก่เราจะให้กินแต่ตี
เฮ้ยเจ๊ เฮ้ยหนูเอาท่อนนี้ไปหนูเสียเปรียบนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เสียเปรียบยังไง อ๋อมันไม่มีไม่มีดีนะไง
แม่ลองเช็ดเหงื่อยัง
ฮะ เช็ดเหนื่อย
เกลียดเขารู้ทัน
แม่
เอางี้เอางี้
เกรงใจ
เดี๋ยวให้ลูกชาย
ครับ
เนาะ
ร้องเพลงนะบิวนะ
ร้องเพลง
ได้จ้ะ
ลูกมาทั้งทีลูกจะมาร้องแค่นี้ไม่ได้ลูก
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้อืม
มันเป็นการเอาเปรียบกันเกินไปเงินก็แบ่งเท่ากันบิวอย่าไปทำอย่างนี้
ใช่ เท่ากันแหละเพื่อเผลอไอ้บิวได้มากกว่าเรา
ว่า เพราะเด็กของช่องไงเด็กของช่องอ่ะ
เออบิวอ่ะใช่ไม่ได้ลูกลูกต้องอีกสักหนึ่งเพลง
บิว ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ไหวนะ
ไหวฮะ
มีอะไรแม่ช่วยบอกนะ
อ่ะ
ได้ฮะ
อ่า
เพลงอะไรนะลูก
ออกไปรับแสงครับ
อ๋อ ก่อนจะฟังออกไปรับแสง
มันร้อนนะ
อ๋อ
ก่อนจะฟังออกไปรับแสง
เดี๋ยวนะเพลงหรือว่าไล่พวกแม่ลูก
ไม่
หมายถึงแม่จะให้ร้องอีกหนึ่งเพลงกับพวกแม่แม่
อ่ะฮะ ใช่
เออ
หรือยังไง
คนเดียว
อ๋อคนเดียว
คนเดียวจะลูก
อ่า
เออ
เป็นเพลงซิงเกิล
จะให้แม่ไปรับแสงมึงดูที่มันดำปีอย่างนี้ยังไม่พอ
แค่นี้แม่ยังดำไม่พอแล้วลูกดูที่ให้ฉันออกไปหลับแสงอีก
เห็นพ่อชอบไปกางเต็นท์ออกไปรับแสงไง
เออ
อ๋อ
อันนี้ชื่อเพลงใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แม่ไปแล้วนะ
เจ้า
แม่ไปแล้วนะเพราะว่าจะไปเอาแอร์นิดหนึ่งแค่นี้นะ
จ้ะ จ้ะ
รับฟังออกไปรับแสงนะคะจากน้องวิวค่ะ
ครับผม เอฝากด้วยนะฮะซิงเกิลแรกของบิวเก็บเอาความคิดที่สะสม ใส่กระเป๋าระหว่างเดินทางจากแห่งไหน ให้ทิ้งไปไอ้เรื่องที่ไม่สบายใจไอ้เรื่องที่ทำให้หวั่นใจ โยนทิ้งไป ให้ออกเดินทางไปกับฟ้า ที่สดใสให้ออกไปพบแดดยามเช้า ของวันใหม่ชีวิตมันแสนสั้นจะตายไปใช้ชีวิตให้ผ่อนคลายอยากกินอยากนอนแบบไหนก็ได้ทำใช้ ทุกลมหายใจ ไป เพื่อรับความสุขหรือความทุกข์ให้มันผ่านเก็บกระเป๋าแล้วเดินทางจากฉันไป ออกไปรับแสงของไทยวันกัน มีเธอกับฉันแค่เรา เพียงเท่านั้นเก็บเอาทุกห่วงเวลา ให้เป็นของเราปล่อยให้เขาดิ้นรนไขว่คว้ากันต่อไป ไม่หยุดเมื่อความทุกข์เรื่องใดเข้ามา ออกไปตามหาแล้วบินไปสุดไกลปล่อยให้นภานำพา ให้ใจลอยไปไปสุดไกลทิ้งห่วงภาระความวุ่นวายออกไปตามหาความสุขของเรา